โอ้โห ทุเรียนเยอะมากตอนนี้ทุเรียนหลงลินลับแลทุเรียนหมอนทองอยู่ริมถนนเลยนะฮะต้องไปพิสูจน์กันแล้วเดี๋ยวไป
อืม ดูแผงนะคะเดี๋ยวเบิ่งแผง
เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน
ไป
โอ้โห อ๋อ หลงลับแลลูกเล็ก
ตัวนี้ 300 350ใช่นี่เจ้า
ๆ
ออกมานานหรือยังคะพี่หลงหลินเนี่ย
มันมาเรื่อยๆค่ะก็
อ๋อคือเป็น
เหรอ
มีหลายรุ่น
จะถึงเดือนไหน
สิงหา
สิงหายังได้อยู่เนาะ
เขาสังเกตยังไงครับหลงลินลับแล
หลงหลินลับแล
ถ้าหลงมันจะป้อมๆใช่ไหมคะ
ลูกเล็กๆอย่างนี้
มันกลม
กลมๆถ้าหลินจะยาวๆ
ๆยาวๆรีบๆเหมือนมะเฟือง
อ๋อเหรอ
ภูมันจะยาว
พี่ ขอโทษพี่กัมพู
จ้าสวัสดีจ้า
ๆใช่ค่ะ
แฟนประจำเลยนะ
เอ้
ค่ะติดตามอยู่ค่ะ
ย ขอบคุณค่ะ
ค่ะดีใจจังเจอตัวจริงแล้ว
โอ้
ก็ได้รู้เนาะวิธีสังเกตหลงลินลับแลก็คือลูกจะยาว
อันนี้กลมๆคือ
ๆกลม
หลงลับแล
หลง
ๆหลงลับแล
คือพลูเขาจะกลมๆหน่อย
ค่ะ
ถ้าหลินจะเป็นยาวๆ
เหมือนกีบมะเฟือง
ตอนนี้หลงลับแลราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ
มันเก็บมะเฟือง
ตัวนี้350
โลละ350
ขายเป็นลูกหรือขายเป็นโล
เป็นกิโลค่ะ
เป็นกิโลนะคะ
กิโล ละ350นะครับหลงลิน
ค่ะ
อันนี้น่าจะเข้าไปหัวโย
ลับแล
แต่ลูกมันสวย
กะละมัง
จ้าอันนี้อะไรอ่ะ
เป็นหมอนมีตำหนิค่ะ
เป็นหมอนมีตำหนิ
เป็นแมงหมอน
อ๋อเขาก็เลยไม่ขายแพงมาก เหลือโลละ100อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่พื้นบ้านพื้นเมือง
ฮะ
เม็ดใหญ่
ทุเรียนพื้นเมือง
จ้าเม็ดใหญ่
แต่มันไม่รู้เราจะเรียกพันธุ์อะไรใช่ไหม ก็
อันนี้ที่ว่าเราเอาเม็ดไปเพาะแล้วก็เอาหมอนเอาหลงไปเสียบ
อ๋อเม็ดเขาจะใหญ่หน่อย
อันนี้พื้นเมือง
แต่ไม่รู้จะเรียกชะนีหรืออะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกพื้นบ้านพื้นเมือง
เม็ดใหญ่ๆเลยเนื้อน้อยๆโลละ100 นี่หมอนทอง
อุ้ย มีโลละ100ด้วยน่าสนใจหมอนเหรอฮะ
ทองอันนี้เป็นหลง
หมอน อ๋อนี่เป็นหลง
อันนี้หลง
มีตำหนิเพราะว่าเขากรีด
แล้ว หมอนนี่ปลูกที่นี่ไหมคะ
ยากของลับแล
แล้วมีกินพร้อมกินไหม
มีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากราคา100ก่อนแล้วไล่ขึ้นไปเรื่อยๆดีไหมคะ
แต่ตัวนั้นจะเป็นตำหนิแต่เราจะไม่รับ
หมอน
คำว่า
ประกันมันจะมีเสียบ้าง
เอาเลือกเลยเลือกเลยทีมงานเลือก
บางทีก็ กินแค่ตรงผิว ไอเนื้อไม่ถึง นะตัวนั้นเรามันเลยเอามาลดราคา
อ๋อ
อย่างหลงนี่ก็ขายโลละ100เพราะหลงตำหนิมา
อ๋อตำหนิมา
ก็เขาเปิดเช็คก่อนเพราะเขาเปิดเช็ค
มันจะถึงเนื้อมันไหม
ตอนจะตัดอ่ะ
อุ้ยอันนี้พอดีเลยนะ
ตรงเนี้ย อันนี้เปิดเช็คค่ะมาจากเพราะว่า
อ๋อ
มันเขาจะเทสก่อนว่าเอ๊ะผิวประมาณนี้สีแบบนี้กล้ามแข็งแบบนี้แล้วมันใช้ได้หรือยังอันนี้เขาจะเปิดทดลองค่ะเอามาเลค่ะ
อันนี้โลละ 100 อ่ะอันนี้เราผ่าด้วย
อ่ะ
อันนี้เอามาเลค่ะอันนี้พอดีเลยใช่ไหม
เอา
ใช่
ถ้าอย่างนั้นตรงนี้เราก็ไม่เอาก็ได้เราเอาผู้อื่นแต่มันไม่
เนี่ย ไม่เป็นไร นี่
อ๋อ
เสียเพราะเขาเช็ค
ก็ได้แล้วเนี่ยอันนี้ผมเช็คแล้วได้แล้ว
ค่ะ อันนี้โลละ100เป็นตำหนินะคะลดพิเศษเลย
เป็นตำหนิ
แม่ค้าเขาจะบอกตรงๆนะ
ค่ะ
ธรรมดาโลละ300ไม่หลอกลูกค้าค่ะบอก
โอ้ค่ะ
บางคนเขารับได้เขาก็เอา
ก็ดีแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้
มา
เดี๋ยวเราลองเฉาะดู
เราลองดูเลยช่างก่อนช่างก่อน
ดูสิว่าเท่าไหร่
ลับแลโลละ100 133 130 บาท
ลูกนี้130 บาท
เย้
เรากินได้ ทำละลำ เรากินได้
ตำหนินิดเดียวอ่ะ
ไม่คำว่าตำหนิเนี่ยไม่ได้อะไรนะคือเขาเช็คมันมีช่องเขาที่เขาเช็คแค่นั้นเอง
เขาเช็คว่า
ตอนนี้บางคนเขาอาจจะมีคนเช็คแล้วเขาไม่เอาเข้าใจไหมแต่ของเราเราเอาไง
อืม อื ม
อันนี้เจ้าของสวนเช็คค่ะเจ้าของสวนเช็คก่อนว่าผิวได้ไหม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่แกะให้เลยนะ
ถ้านิ่มก็ไม่เอา
ค่ะ
ไหน
ก่อนจะตัดเขาจะเช็คค่ะ
อ๋อนี่นิ่มแล้ว เนี่ย
อันนี้ไม่กิน
แต่เขากินกันเละๆไหม
ใช่ลิ้นหลงลับแลนี่เขากินนิ่มหรือว่ากิน
มันอยู่ที่คนชอบถ้าคนชอบกลางๆจะเอาสุก
ของเราเอาไม่นิ่มมากนะ
ค่ะเอาพอดี
เอาพอดี
มีอีกไหมคะหลง
มีค่ะกองนี้
เอาหลงไม่นิ่มเอาหลงไม่นิ่มอีก
เป็นเช็คหลง
เอามาอีกค่ะเพราะว่าไม่น่าจะพอกิน
อันนี้มาดูปอกก่อนอุ้ย ทำไมคนปอกอายุยังน้อยเลยทำไมปอกเก่งอะคะ
เป็นลูกสาวชาวสวนทุเรียนหรือเปล่าจ๊ะ
ปอกเก่งเนาะ
อ๋อหลานสาว
ปอกเก่งจังเลยอะ
อะไรลูกอะ
แล้วเราก็จะได้กินหลงลับแลเมืองอิตาลีด
ดูเนื้อนะ
นี่
จะได้เห็นเนื้อเขาเนาะ มาแล้วค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
ขอชิมหน่อยค่ะ
มือมาเลยค่ะเลื้อยมาเลยค่ะ
ขอชิมหน่อยนะคะ
ตำมาละลำแพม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 แพ
แทมแทม แทมแทมแท
ม
ม
หลงหลงหลง
มันติดอ่ะ
ของร้านกับของนี้ค่ะ
ถ้าไปโจ้ดูสักแนวนี้เนื้อนี้ได้ไหม
ขอถามหน่อย
เขาจะยังไม่หวานมากเท่าไหร่นะ
หวานแล้ว
หวานยัง
หวานแล้ว
เอา
เขาจะไม่หวานมาก
เละมากินดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหมถ้าแบบกรอบนอกนุ่มในเขาจะไม่หวานมาก
ก็ไม่หวานไง
ถ้านิ่มๆอ่ะ
ก็ไม่ต้องหวานมาก
มันจะได้หวานไง
ก็จะไปหวานมากทำไมเดี๋ยวก็มาบ่นอีกว่าหวานหวาน
พี่
นิ่มหน่อย
หนูขออันนิ่มๆหน่อย
เนี่ย
อันนี้นิ่มหน่อย
โอเค ได้
พี่จ้อ คุณแม่เขาเอาอันนี้เป็นอะไรนะ
เกรดเอ
เกรด A
จะอร่อย
หลงเกรด A
อร่อยกว่าเมื่อกี้แน่นอน
ไหน
อ๋อหลงเกรด A อ่ะ
ถ้าเกรดเอเขาต้องกินแบบนี้เหรอ
จ้ะ
อุ้ยมันเละเลยนะ
ไม่เขาจะกินนี่คนนี้เขากินนี่
เขาจะกินไม่เละขนาดนี้หรอกแต่ว่าแม่เขาให้ชิม
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็มีไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกัน เขาบอกจะอร่อยกว่า
เนี่ยจะหวาน
อ่ะพี่ยมบูอ่ะ
ชาติจะเข้มข้นกว่า
อ๋อ
อื
จะหวานกว่าเมื่อกี้
มหวาน
เขาต้องกินแบบนี้
อันนี้ที่
หวาน
หวานหอมหอม
หวานหอม
อันนี้มันจะเป็นตัว test ไง ตัว test เขา
อร่อยอร่อย ค่ะ หลงเขาเนื้อเขาอร่อยเนาะหวานหอม
อันนี้เกรดเอ
เกรดเอ
ขายให้โลละ100
เกรดเอเดี๋ยวหนูหยิบนะ
หยิบเลยค่ะ
หลงลับแลเกรด A ดูพลูเขานะคะ โลละ350นะคะถ้าเกรด A นะ
ยังลูก
ผมว่าเขาจะมีความหอมที่เป็นอัตลักษณ์ของเขา
อร่อย อร่อย
คนละเรื่อง
มันหลายเม็ดแล้วนะ
คนละเรื่องพี่ต้องกินพี่ไม่กิน
แม็กยืนยัน
พี่นอนไม่หลับ
มันจะคนละเรื่องอะไรมันก็เหมือนกันนั่นแหละโอ้ย
เมื่อกี้กินหลงตกใช่ไหมแล้วมากิน
ขยับไม่ถูกแล้ว
กินหลงตก
มือสั่นละมือสั่นละ
กินเนี้ยคนละเรื่องเลยรู้เลย
มือสั่น
อันนี้พรีเมียม
พรีเมียมเลย คุณแม่บอกพรีเมียม
เมื่อกี้เขา
ก็จะมีความหอมหอม
เป็นตัว test
พิเศษของเขาคือหอม
หอม
เขาจะหอมมีความเป็นอัตลักษณ์
สุกนิ่มขนาดนี้ยังไม่มีกลิ่นเลย
หอมแบบละมุนจมูกอ่ะ
แต่ไม่มีกลิ่นนะแต่มันหอมขึ้นจมูกมากกว่าหมายถึงว่าเวลาเรากินเข้าไปมันจะขึ้นจมูก มันจะไม่ได้กลิ่นแบบกลิ่นทุเรียนอะดมเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะ แต่เวลากินเข้าไปแล้วมันมีความละมุนขึ้นจมูกอะ
เข้าใจแล้ว
เป็นอัตลักษณ์ของเขา โอเค แต่เขาให้กินแบบนิ่มมากเลยนะ
อร่อย
ไม่ถ้าสุกพอดีอ่ะจะออกมัน
จะออกมัน
อันนี้คือหลงลับแล
เอาละ
พี่แจ๊คกิน
กินบ้างอ่ะแจ๊คกินบ้างอ่ะ ดมก่อนดมดมดมเวลาจะกินอะไรก่อนต้องดม
กินเป็นเอกลักษณ์มากอ่ะ
กินไม่มี
นั่นแหละนั่นแหละกินเอกลักษณ์เขา
กินไม่มีกินไม่มี
ซึ่งหมอนทองจะไม่มีกลิ่นนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เละขนาดไหนก็ไม่ขม
แต่หมอนทองก็อร่อยเหมือนเดิมนะฮะ
แต่ไงไม่ใช่สไตล์
ก็ทีมงานเราโชคดีมากนะคะคุณแม่คิดให้ไม่แพงกันเอง
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
แต่พี่ว่าไม่ไหวแล้วนะ โดนไป4 พลู
กินไปเยอะไม่ดีนะ
ไปไหนกันมาคะเที่ยว
มันเปลืองนะ
ไปน่านมา
เข้าหัวดงไปเลย
อร่อยมาก
นี่แกะคือกินได้เลยใช่ไหม อ๋อ
เอายังไม่อิ่ม
เอามีใครจะกินอีกไหม
ไม่ไหวแล้ว
อีกสักลูกไหม
ไม่ไหวแล้ว
นี่ก็จะให้เขาแกะลูกนี้ให้กิน
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยนู่นนะที่บอกจะกินให้ตายนู่นนะมานั่นคนนั้นนะเขาบอกมีนโยบายเขาจะกินให้ตายกินให้แบบ ร้องขอชีวิตเลย ดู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 
ปลอดสารออร์แกนิกเลยค่ะ
โอ้ย อุ้ยแล้วกำลังดีเลยนะขอสักหน่อย
ไม่ได้ป้ายยาจ้ะเดี๋ยวหนูเอาออกให้
จ้าจ้าจ้าอุ้ยลูกสวยมากอ่ะ โอ้ ดูสิ แวะเลยนะท่านผู้ชมถ้าใครไปผ่านมาที่นี่นะ
เขาเรียกอะไรนะที่นี่
กำลังดีเลยเขาอะไรนะเขาพระพลึง
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ เอาแล้วพวกเรามา โอ้ยว่าจะไม่กินแล้วนะเนี่ย
ขอชิมหน่อย
อร่อยอ่ะ เอาแล้ว อาดับไม่ต้องมาทำเหนียมเอา
มาไม้ไปร้านกับให้เลือกกันตอนแรก
จะกินออกเสือก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
อร่อยอ่ะ
โอ้ยทำไมพูใหญ่จังเดี๋ยวเอาพี่เอานิดเดียว พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เอาเล็กดีกว่าพี่ขอเล็กแล้วกันเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะมัน
อร่อยอ่ะ
ตาลแบบว่า
เราไม่กินข้าวเที่ยงเลยนะครับนี่คือมื้อเที่ยงแล้วนะครับ
อุ้ยตายอร่อยอีกแล้ว มาอีกแล้วนุ่น
โอ้ยสวยๆมาอีกแล้ว สวยมาก
นั่นน่ะของ
พี่โจชอบแบบนี้เลยเนี่ยไก่ฉีก
ใช่ใช่เอาใครจะกินอันนี้เอามอบให้อาแจ็ค
แจ็คขอเท่านี้พอ
เอาใครจะกินสวยจริงๆเอาอารับ
สโลแกนก็คือ
กินให้ตาย
พี่ก็ขำเลย
ไม่แล้ว
อุ้ย
เรียบร้อยค่ะ
อร่อยนะ
กินไม่หวั่นไม่ไหว
340ได้เยอะมากได้เนื้อ1 โลกว่า
ได้เยอะจริง
ลูกนี้พูด400
ทิชชู่มีด้านนี้เลยนะจ๊ะ
อ้าวกิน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 
เต็มมืออยู่เลยเนี่ย
ใส่ปาก กินให้ตาย กินให้ตาย
นี่แบ็คเรานี่ไม่มีทาง
กินให้ตาย เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยน้ำทุเรียนทิ่ม
จะไปทำไม
ใครจะกินมั่ง
กินไม่หมดเหรอ ทิ้งอ่ะ
ห่อได้ค่ะเดี๋ยวเรา
ห่อได้เอาใส่ถุงขึ้นไป
ไม่หรอกไม่หรอกแต่คนนี้เขากินได้
พอแล้ว
เอาใส่ถุง
มีคำว่าพอด้วยเหรอดับ
คำว่าพอนี่คือพอเป็นช่วงๆเดี๋ยวมาถึงช่วงหนึ่งเราก็กินใหม่
เอาเอาละไป
นึกว่ากินไม่หมดจะให้แม่ค้าช่วยกิน นี่ถึงขั้นกินกันไม่ไหวต้องให้แม่ค้าช่วยกิน
ก็ให้ร้องขอชีวิตไง
เอาอย่างนั้นเลย
เต็มที่
นะ
ให้ร้องขอชีวิต
โอ้รักน้อง
โอ้โห
รักมาก
ไม่ค่อยงามบ้านเรา
อันนี้หอมลับแลนะคะ
หัวเดียวค่ะ
นี่กระเทียมโทนด้วย อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
100 เดียวค่ะ
กระเทียมโทน
ถ้า1 โล180
ครึ่งโล100ต้องเอาไปแล้วล่ะ
นี่
เพราะว่าหายากนะ
ใช่
ผู้หญิงค่ะ
เอาไปโดบกระเทียมโทน
หอมเอาไหม
เอากระเทียมธรรมดาไปด้วยไหม
เอา
กระเทียมม่วงค่ะที่นี่จะเป็นกระเทียมน้ำปาด
กระเทียมน้ำปาดนะคะ
เอาหอมไปด้วยจ้ะหอมไปพวงหนึ่งจ้ะ
ก็เอาโลนึงก็ได้ค่ะหอม จะได้ครบโล ถ้าไม่โลก็เอาพวงหนึ่งคิดตามราคาอยู่แล้วเนาะ หอมน้ำปาด
จ้า โอ้ตอนนี้เริ่มเลอะแล้วทำไงอ่ะเปิดกระจกวิ่ง
มังคุดเลยค่ะมังคุด
ทุเรียนเหลืออีกเหรอ
เอาขึ้นรถค่ะเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวกิน เอาไปไปไปโอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปก่อนนะ bye bye
รู้แล้วว่าทำไมยืนร้านนี้นาน แม่ค้า
ไปก่อนนะ bye bye ไปแล้วนะ ไปจริงๆนะ
อะไรนะคะ
ทำไมหน้าคุ้น
ทำไมหน้าคุ้นใช่ไหมคะนี่จะจากกันแล้วเพิ่งจะนึกได้นะคะ
เคยเห็นที่ไหน
โอ้ย เดี๋ยวทั้งหมด1,050 บาทนะคะ พี่กำภูคะ
ครับ
พี่กำภูมาสวัสดีคุณแม่ก่อน พี่กำภูรู้จักไหมว่าคนไหนคือคุณแม่
โน่นไงคุณแม่คุณแม่
รู้แล้วยังมาสวัสดีคุณแม่
โน่นน่ะคุณแม่ปัทมารู้
เอารู้แล้วเหรอ
เขารู้จักกันแล้ว
นึกว่าไม่รู้จักคุณแม่ <laughs> เรียกคุณแม่เลยนะ เป็นคุณแม่ของสาวๆนะคะ
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้านยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้านแต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมื่อคืนเมื่อวัน
เธอควรภูมิใจที่ได้